ทุกวันนี้กว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของคนทั้งโลกใช้เครื่องยนต์เบนซินและก็ดีเซล และอีก สิบ ปีข้างหน้า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทั่วโลกก็ยังคงใช้เครื่องยนต์นี้อยู่ จะมีก็เพียงแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นแหละที่หันมาใช้ทางเลือกอื่นๆ รถขับเคลื่อนด้วยพลังไฟฟ้า ไฮโดรเจน น้ำมันข้าวโพด หรือน้ำมันทอดเฟรนช์ฟรายแต่ก็มีแนวโน้มจะพัฒนาต่อไปได้ แต่สิ่งที่ผู้ผลิตรถยนต์ส่วนใหญ่ทำได้ตอนนี้ก็คือ การทำรถให้มีแรงขับต่ำเท่ากับกระรอกวิ่ง หรือไม่ก็ราคาของรถยนต์สูงเกินกว่าคนทั่วไปจะหามาใช้ได้ สิ่งที่จะเปลี่ยนแปลงปริมาณการใช้น้ำมันและการปล่อยไอเสียของโลกใบนี้ก็คือ นำเรื่องการเผาไหม้ของเครื่องยนต์ที่คนทั่วโลกใช้กันอยู่ มาคิดใหม่ทำใหม่ให้มันดีขึ้น และให้ทุกคนสามารถเป็นเจ้าของได้ แค่นี้คุณก็สร้างการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ได้แล้ว ใหญ่ขนาดไหนน่ะเหรอ ลองคิดดู เครื่องยนต์ชนิดเผาไหม้ในปัจจุบัน มีการสูญเสียของพลังงานเชื้อเพลิงไปถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ โดยเปล่าประโยชน์ และนั่นคือช่องว่างที่เราคิดว่ามันยังแก้ไขได้อีกมาก โดยเป้าหมายใหญ่ของเราคือ ต้องประหยัดพลังงานให้ได้อีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และเพิ่มประสิทธิภาพแรงบิดขึ้นอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากเครื่องยนต์เดียวกันที่ใช้น้ำมันปกติ แต่เหมือนว่าเราเจอกอริลลาตัวโตคู่หนึ่งขวางทางอยู่ ตัวแรกคือการคิดหาวิธีดึงพลังงานจากเชื้อเพลิงมาใช้ให้ได้มากกว่านี้ แต่จะทำอย่างนั้นได้เราต้องเพิ่มอัตราส่วนการอัด โดยการเพิ่มชิ้นส่วนรูปทรงโดมในลูกสูบแต่ละอัน เพื่อช่วยให้อากาศและน้ำมันผสมกันได้อย่างดีขึ้น ยิ่งผสมเข้ากันได้ดีเท่าไหร่ ก็จะได้พลังงานจากการเผาไหม้มากขึ้นเท่านั้น แต่อัตราส่วนของการอัดที่สูงขึ้น เครื่องก็มีสิทธิ์จะน็อกได้มากขึ้นเช่นกัน ซึ่งมักจะเกิดขึ้นเมื่อส่วนผสมของอากาศและน้ำมันจุดระเบิดเร็วเกินไป เนื่องจากอุณหภูมิในห้องเผาไหม้สูงเกิน เราจึงต้องทำให้เย็นลง โดยการใช้ความรู้ด้านวิศวกรรมชั้นสูง จนเราค้นพบนวัตกรรมใหม่ นั่นคือหัวฉีด Direct Injector แรงดันสูง ที่มีรูจ่ายน้ำมัน หก รู ฉีดน้ำมันเข้ากระบอกสูบที่แรงดันสูง ซึ่งช่วยทำให้ห้องเผาไหม้เย็นลงได้ และช่องเล็กๆในลูกสูบก็ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพของการเผาไหม้ เพราะช่วยเพิ่มพื้นที่ให้น้ำมันเชื้อเพลิงได้เผาไหม้มากขึ้น ไม่เกิดการสูญเสียพลังงาน และยังทำให้เกิดความร้อนสะสมที่ด้านบนของลูกสูบ การปล่อยไอเสียร้อนๆออกมาโดยให้ไหลกลับเข้าไปในกระบอกสูบตัวอื่น ก็มีแต่จะทำให้ชิ้นส่วนต่างๆร้อนมากขึ้น เราจึงเลือกใช้ท่อร่วมไอเสียที่ยาวกว่าปกติ แบบรถแข่งที่เรียกว่า header รถทั่วไปไม่ใช้ header เพราะมันมักมีปัญหามลพิษจากไอเสีย แต่ระบบ direct injection ที่ล้ำหน้าของเราสามารถขจัดปัญหานั้นได้ ส่วนกอริลลาตัวที่สองก็คือทำอย่างไรให้พลังงานที่ได้มาถูกส่งไปที่ล้อทั้งสี่โดยไม่เกิดการสูญเสียระหว่างทาง นั่นคือลดแรงเสียดทานภายในเครื่องยนต์ลงให้ได้ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ทำยังไงน่ะเหรอ ก็มองลงไปในทุกรายละเอียดที่เครื่องยนต์นั่นแหละ ไปเพิ่มประสิทธิภาพระบบปั๊มน้ำมันหล่อลื่นให้ทำงานดีขึ้นถึง เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เพิ่มประสิทธิภาพระบบปั๊มน้ำหล่อเย็นขึ้นอีก สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ลดแรงเสียดทานของชิ้นส่วนหลักๆที่เคลื่อนไหวเสียดสีกันอยู่ในเครื่องยนต์ได้ถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ควบคู่การลดแรงเสียดทานของชุดขับเคลื่อนวาล์วได้อีก ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ และเพิ่มประสิทธิภาพให้เครื่องยนต์ดูดไอดีขึ้นอีก สิบสามเปอร์เซ็นต์ เมื่อทำทุกอย่างครบ เราก็ได้ในสิ่งที่ไม่มีใครเคยทำได้ เครื่องยนต์ SKYACTIV ของเราให้แรงบิดสูง สมรรถนะสูง และประสิทธิภาพก็สูงขึ้นเช่นกัน เทคโนโลยี SKYACTIV ของ Mazda อนาคตของการขับขี่ได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว เราสร้างรถ Mazda แล้วคุณล่ะ ขับรถอะไร?